ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมา บอกวิธีครับที่ หลังจากที่เรากาด น้ำเสร็จแล้วก็กาดแดดเสร็จนะครับ ผมก็จะเอาไก่เข้ามาปล่อย ในล็อกนะครับ เพื่อที่จะให้ไก่เนี่ย ได้คลายตัว ครับผมสำหรับผมเนี่ยก็มีอยู่ สองที่นะครับที่จะปล่อย ก็จะเป็นล็อก ลู่พรมนะครับ แล้วก็ อีก ล็อกหนึ่งก็จะเป็นล็อกดินนะครับ ล็อก พรมเนี่ยก็คือ ไก่ที่จะ เลี้ยงออกชนแล้วนะครับผมจะไม่ให้มัน เหยียบดินนะครับจะปล่อยให้เขา เดินในล็อก พรม ก็สำหรับผมเลี้ยงก็จะประมาณนี้ครับ จะ เน้นที่ล็อกพรมเป็นส่วนใหญ่ ก็จะปล่อยให้เขาเนี่ยเดินคลายตัว หลังจากที่ กาดน้ำ กาดแดดเสร็จให้กินข้าวเสร็จ ก็นำมาปล่อยให้เดินคลายตัว รอ กาดน้ำในช่วง บ่ายๆอีกทีหนึ่ง ก็ไก่เขาก็จะ คึกนะครับ เพราะว่ามีอีกตัวหนึ่ง อยู่ข้างๆก็จะ รู้สึกสบายตัวแล้วก็ คลายตัว สำหรับวิธีนี้ผม ทำมานานแล้วครับใช้มานานแล้วก็ไก่ก็คึกดี มีแรงหน้าสดหน้าแดง สมบูรณ์ดีครับ ก็ ทำมา ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงแรกๆเลยครับ ก็ใช้สูตรนี้มาตลอด เนี่ยครับเขาก็จะ เดินไปเดินมา ก็เป็นการออกกำลังไปในตัวเหมือนกันนะครับ เขาจะไม่อยู่นิ่งครับเนื่องจาก ล็อกตรงข้ามเขาก็จะระแวง เขาก็จะเดินไปเดินมาส่วนนี้ก็จะเป็น ตัวที่ เลี้ยงออกชนเหมือนกัน ก็ นี่ก็จะเป็นออกชนแต่จะให้วิ่งสุ่มไหน วิ่งสุ่ม เพื่อออกกำลังขา หลักๆก็มีตัวที่ขึ้นครับผมอีกที่ก็จะเป็นล็อกดินนะครับ ที่ผมใช้ปล่อยไก่สำหรับไก่ที่ยังไม่ได้เข้าคอร์สเลี้ยงแข่งขันนะครับ ก็ล็อกดินเนี่ยผมจะปล่อยไก่ที่ยังไม่ได้เข้าคอร์สนะครับ ก็พวกที่ช้ำไว้พวกที่ยังไม่ได้เข้าคอร์สก็จะมาอยู่ที่นี่ครับ ก็จะเป็นการฝึกกำลังขากำลังบินเพราะว่าข้างในผมจะทำคอนไว้ให้มันบินขึ้นบินลงเพื่อให้มันปรับสภาพในการที่เราจะเอาออกไปปั้มไปแข่งขันก็ไก่รุ่นพวกที่ขึ้นฝูงใหม่เนี่ยผมจะเข้านี้หมดเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกที่ออกแข่งขันเสร็จแล้วที่เขาพักฟื้นนะครับก็คือจะให้เขามาพักฟื้นในล็อกดินเพื่อที่จะให้เขาได้ตีฝุ่นให้คุยให้เขี่ยคือรอร่างกายเขาฟื้นกลับมาค่อยเข้าคอร์สเลี้ยงใหม่อีกทีหนึ่งก็มาดูมันจะบ้านๆนิดนึงนะครับสำหรับล็อกผมก็ให้มันมีความเป็นอิสระครับเพราะว่าหลังจากที่เราเข้าคอร์สเลี้ยงเขาแล้วเนี่ยคือเขาจะไม่ได้สบายแบบนี้นะครับคือจะเป็นคอร์สที่หนักพอสมควรเพราะว่าออกแข่งขันแต่ละทีเนี่ยก็ต้องไม่รู้ว่าเราจะเจอคู่ต่อสู้แบบไหนครับเราก็ต้องเตรียมเราต้องเลี้ยงให้มันดีที่สุดเพราะว่าหลังจากที่เรา <coughs> นำขึ้นเข้าคอร์สเลี้ยงแล้วเนี่ยก็จะเป็นคอร์สที่โหดคือปั้มจริงเจ็บจริงครับก็เอาจนไม่ไหวอะครับก็จะประมาณนี้ครับล็อกผมก็คือจะเน้นความเย็นสบายแล้วก็โล่งครับเพื่อที่จะให้ไก่มีความสดความคึกครับเพราะว่าล็อกอะบางที่นะครับผมเห็นเขาอะทำมันเป็นพื้นที่อับนะครับทึบไก่จะไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าไม่คึกแล้วก็จะป่วยง่ายด้วยก็ของผมก็เน้นแบบโล่งๆอากาศเย็นๆก็จะปล่อยให้เขาเดินอยู่นี่ทั้งวันนะครับทั้งวันพอถึงเวลาเช็ดน้ำก็ค่อยจับไปเช็ด ก็ เขาจะอยู่นี่ทั้งวันนะครับจะกระโดดขึ้นกระโดดลง ได้กำลังขากำลังปีก ไปในตัว ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับผม